ถ้ามากับอาจารย์นี่คือสนุกแน่แล้วก็เรากำลังตามหาพื้นที่แสดงงานรุ่นพี่หลายๆคนทำงานมาไม่มีที่แสดงงานครับ จากที่เราได้เห็นในทะเลครับเราก็เห็นถึงการแบ่งเขตการทำมาหากินนะครับเป็นพื้นที่เฉพาะเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเราเห็นถึงความเป็นครอบครัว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 ชีวิตชีวิตชีวิต งานของเรามันเหมือนครอบครัวครับหนึ่งกระชังก็หนึ่งครอบครัวสองครอบครัว ด้วยรูปทรงมันดูอ้วนๆพีๆก็เหมือนพื้นที่ในทะเลครับมันก็มีการการจับจองการแบ่งเขตครับ มันถามเราครับว่าเรารู้จักวัสดุนี้ไหมเรารู้สึกยังไงเมื่อเห็นวัสดุนี้จะจัดการยังไงให้ผู้ชมได้รับทราบถึงสิ่งที่เรารู้สึก เมื่อก่อน มัธยมครับเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรอย่างนี้แต่ก็พอมามหาลัยก็ เริ่มเห็นครับเริ่มเห็นว่ามันควรต้องคิดมันควรต้อง พูดถึงมันเป็นปัญหา ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วตอนนี้